สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาถ่ายน้ำยาหล่อเย็นครับ ของ Liqui Moly ตอนนี้เราถ่ายออกแล้วนะครับ ข้างล่างครับ นี่คือ น้ำยาที่เราถ่ายออกจากรถครับ เราจะมาดูว่าจะใช้สักกี่ลิตรครับ อันนี้ช่างก็บอกว่าก็เพิ่งครั้งแรกเหมือนครับที่จะเปลี่ยนจาก 3.2 <laughs> อันนี้ช่างพูดเองครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูว่าจะใช้กี่ลิตรครับ อันนี้ก็ยังไหลไม่หยุดเลยครับ ไม่รู้ว่ามันจะมีสักกี่ลิตร นี่เราก็อยู่ร้าน BM ร้าน BM เสาสูงเลยนะ ร้าน BM เสาสูงนะ เห็นไหม ร้าน BM เสาสูง อยู่ที่บ่อวินครับ ใครจะนำรถมาใช้บริการก็ นี่ครับร้าน BM ถ้าเรามาจาก บ่อวินครับ ออกจากบ่อวินมาแล้วเราก็จะเจอเสาสูง อยู่ตรงปากทางเราจะพบร้านวิโรจน์แอร์ครับ เราเลี้ยวซ้ายเข้ามาครับ วิ่งมาสักประมาณ100-200 เมตรครับ ก็จะเจอร้าน BM อะไหล่ยนต์อยู่ด้านขวามือครับนี่ครับเบอร์โทร อันนี้เราก็นั่งรออยู่ประมาณจะ10 นาทีครับ แต่ยังไม่หยุดไหลครับ ไม่รู้มันไหลมาจากไหนครับ หม้อน้ำรั่วเปล่า <laughs> ทำไมมันไม่หยุดไหลสักทีครับ <laughs> มันไหลเยอะขนาดนี้เลย นี่น่าจะประมาณ10 ลิตรได้ผมคิดว่า อันนี้เราก็มาเปลี่ยนอยู่ที่ร้าน BM ครับ BM อะไหล่ยนต์ อยู่บ่อวินครับ ตรงเสาสูง ใครจะเข้ามาใช้บริการก็นี่ครับ ติดต่อพี่เขาได้ครับ เดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใน ลิงก์ให้นะครับ ไม่หยุดไหลสักทีครับ ที่ร้านก็มีผลิตภัณฑ์ Liqui Moly
ตรงนี้ของขาด
ครับ สาย Liqui Moly มาได้เลยครับ ร้าน BM มีทุก รูปแบบครับ ครับตามเพื่อนๆเห็นครับ ใครที่อยู่พื้นที่บ่อวิน ก็มาใช้บริการพี่เขาได้ครับ โอเคเรามาดูครับว่ากี่ลิตรครับ พี่เทเลยครับ 5 ลิตรครับอันนี้5 ลิตรครับ9 ลิตรถึงแน่ๆ9 ลิตรผมว่า ครับ10 ลิตรไหมครับหรือ
4 ลิตร ครึ่ง 9 ลิตร
9 ลิตรครึ่ง โอ้เกือบ10 ลิตรครับสรุปแล้วครับ Ford Ranger 32 ใช้น้ำยาหล่อเย็นทั้งหมด9
3.2
ลิตรครึ่งครับ ในการ flushing ออกทั้งหมดครับ 2.2 ใช้กี่ลิตรพี่
8 ลิตรครับผม
108 ลิตรแต่ว่าตัว 3.2 นี่ใช้9 ลิตรครึ่งครับ9 ลิตรครึ่งนะครับ
ใช้เยอะมาก
ห่างกัน1 ลิตรครึ่ง ถือว่าเอาเรื่องอยู่ครับเยอะอยู่นะครับ อันนี้ออกเป็นสีชมพูเหมือนออกสีม่วงๆนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ นะครับ ที่ช่างเขาเทครับ แต่ผมดูเป็นสีม่วงนะเนี่ยแต่ใครดูเป็นสีอย่างเลย สีชมพู
ชมพูม่วง
บางคนก็ดูชมพูบางคนก็ดูม่วงครับแต่ผมเห็นเป็นม่วง นี้เราก็จะ ตวงครับอาจจะเอาเพิ่มอีก4 ลิตรก่อนครับ กันล้นครับ มาดูครับ
ต้องรอให้
เดี๋ยวรอให้มันไหลลงก่อนครับ ช่างก็บีบ ให้น้ำยามันไหลลงครับ ก็บีบตรงนี้
ลงเร็วอยู่
อันนี้เป็นแกลลอนที่2ครับ เราจะเติมเข้าไปอีก4 ลิตรครับเหลือไว้อีกครึ่งลิตรเดี๋ยวเอาไว้ ให้มันดันลงแล้วเดี๋ยวเราค่อยเติมอีกรอบนะครับ นี่ครับ
รอก่อน
รอให้มันไหลลงก่อน นี่ครับ เติมครับถ้าดูอันนี้เห็นเป็นสีชมพูอยู่ครับ
เมื่อกี้รถชูออกไปมันบอกว่าข้างในก็เป็นเข้าสัญญาณอะไร สัญญาณไม่ได้เสียหลักสายอย่างเดียว
ตอนนี้ก็เติมเข้าไปอีกรอบครับ
เพราะว่าตอนกูกำลังเข้ามันรถทูนบอก
รอให้น้ำยา ไหลเข้าไปในหม้อน้ำครับ
มันบอกยังไม่เกี่ยว มันบอกว่าไงโทรหา
อย่าเพิ่งเติมเยอะเดี๋ยวมันจะดันล้นออก
ว่าบอกว่าข้างในก็เป็น
เดี๋ยวช่างจะลองสตาร์ทเครื่องครับ ลองไล่น้ำยาหล่อเย็นครับ การหยอดดูครับ
น้ำยา
เดี๋ยวช่างเขาจะทำ
เปิดน้ำ
อันนี้ถามเป็นความรู้ช่างอันนี้แกะดูอะไรครับเนี่ยช่าง
ดูว่าน้ำมันไหลมาเต็มหรือยังครับ
อ๋อนี่ช่างเขาแกะดูว่าน้ำไหลเป็นมาเต็มหรือยังครับ เราต้องแกะดูใช่ไหมครับ
ต้องดูด้วยบางทีน้ำมันไม่ไหลมาเนี่ย
นี่เราก็ดูความรู้ไว้ครับว่าเราเปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็นเราต้อง เปิดดูตรงนี้ด้วยครับ ว่าน้ำมันไหลหรือเปล่าครับ
น้ำมันจะไม่เปิดมันจะไม่มีน้ำ แล้วต่อยางตัวนี้มันจะบีบ
แต่ตอนนี้คือไหลแล้วใช่ไหมครับเนี่ยไหลปกติแล้ว
มาเต็มแล้ว
เต็มแล้วนะ แต่เราต้องเติมถึง9 ลิตรไหมครับเนี่ย เอาให้หมดได้ไหม หรือว่ามันเยอะเกินแล้ว <laughs> มันร้อน
มันจะล้นครับ
โอเคครับ แล้วช่างเขาเหยียบเร่งคันเร่งครับมันก็จะมีฟองอากาศ ไหลขึ้นมาครับเดี๋ยวนิดนึงครับ เขากำลังไล่ครับ โอเคน่าจะสมบูรณ์แล้ว เมื่อกี้เห็นช่างเร่งเห็นน้ำมันไหลออกจากท่อนิดนึง
ต้องเอาไปวิ่ง มันเดินกลับครับ
มันเดินกลับนะ
ครับ
แต่ว่ามันเต็มระบบแล้วนะ
ต้องเอารถไปวิ่ง ใช้ระบบมันเติมเต็มระบบ พอละเดี๋ยวค่อยใส่ใหม่
โอเค พอก่อนครับ เดี๋ยววิ่งเราค่อยใส่ใหม่ครับ เราก็เสร็จแล้วครับกับการถ่ายน้ำยาหล่อเย็นครับ ของ Liqui Moly ครับที่ร้าน BM อะไหล่ยนต์ครับ BM อะไรครับเบอร์โทร 0864242125 ครับ ใครสนใจจะมาใช้บริการร้าน BM อะไหล่ยนต์ก็ ติดต่อพี่เขาไปได้เลยครับ บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ของ Liqui Moly นี่ครับ Liqui Moly ครับน้ำยาหล่อเย็น พอใช้ตอนนี้เราใช้ไปทั้งหมด8 ลิตรครึ่งครับเดี๋ยวรอเติมอีกนิดนึงครับรอให้ น้ำยาหล่อเย็นมันไหลลง ให้เต็มระบบก่อนครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ครับพอเราวิ่งมาถึงบ้านครับ น้ำยาหล่อเย็นก็จะลดระดับลงครับ ลดลงครับ แต่เมื่อลดลงเราก็เติมเข้าไปอีกรอบหนึ่งครับ ตอนนี้ระบบก็ เต็มด้วยน้ำยาหล่อเย็นแล้วครับตอนนี้ หนักแน่นด้วยน้ำยาหล่อเย็นแล้วครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ